ครับสวัสดีครับชิ้นชวนกินครับ ตอนนี้อยู่กันที่ ตลาดนัดสลาลงครับ เห็นมีอันนี้น่ากินดิเขาเรียกอะไรอ่ะ ขนมรังผึ้ง แล้วก็ ถังแตกมั้ง ขนมรังผึ้ง เดี๋ยวจะลองชิมสักอัน ซื้อขนม หอมอ่ะ ที่ถังแตก อันเท่าไหร่อ่ะ
10 บาทครับ
มีไส้อะไรบ้างอ่ะ
อันนี้ผมมีไส้เดียวครับไส้มะพร้าว
อ๋อมี อ๋อไส้มะพร้าวเดี๋ยวลองชิมดูสักอันหนึ่ง เอาแบบกินได้เลยนะเอาแบบกินได้เลยนะอ่ะไม่ต้องถุงแล้วพี่เดี๋ยวกินเลย โอเคครับได้มาแล้วเดี๋ยวลองชิมดู มีไส้ ไส้เป็นไส้มะพร้าวเขามีไส้จะโอ้ดูควันเลยกินได้ประมาณเนี้ย แป้งนุ่ม หอมมะพร้าวแล้วก็หวานน้ำตาล
เที่ยวหล่นไหมจ้าน้ำพริกกะปิไข่ส้มพริกเผาจ้า เที่ยวหล่นไหมจ้า
อร่อย
แจ็คไม่มาค่ะแจ็คไปธุระ ไม่รู้ค่ะร้านนี้ไม่รู้อ่ะรู้แต่ร้านแจ็คร้านเดียว ร้านอื่น
เขามีเป็นขนมรังผึ้งด้วย แต่ว่าอิ่มนะอันเดียวก็อิ่ม
เที่ยวหล่นไหมจ้าน้ำพริกกะปิไข่ส้มพริกเผาจ้า
ครับหมดแล้วครับโอเคครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องชิ้นชวนกินนะครับสวัสดีครับ